กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนทุกคน เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนเรื่องอะไรไปคะ ใช่ค่ะถูกต้องเราเรียนไปเกี่ยวกับเรื่องของนาฏยศัพท์สำหรับวันนี้เราก็มาเรียนต่อกันเลย ในเรื่องของภาษาท่าทางนาฏศิลป์นะคะ นักเรียน นักเรียนไหนพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ
ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะว่าภาษาท่าที่เคยเรียนไปมีท่าอะไรบ้าง เช่นท่าตัวเรา ท่ารัก ท่าอาย เรามาทบทวนความหมายของภาษาท่าทางนาฏศิลป์กันค่ะ ภาษาท่าหมายถึงภาษาทางนาฏศิลป์ เสมือนเป็นภาษาพูดโดยไม่ต้องเปล่งเสียงออกมาค่ะ แต่อาศัยส่วนประกอบของอวัยวะของร่างกาย แสดงออกมาเป็นท่าทางเพื่อสื่อให้ผู้ชมสามารถเข้าใจได้ ภาษาท่าก็มาจากภาษาตามธรรมชาติของเรานะคะ แต่มาทำท่าทางให้สวยงามมากยิ่งขึ้น อ่อนช้อยงดงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ใช้ในการแสดงนาฏศิลป์และละครเพื่อสื่อความหมายนะคะ การปฏิบัติภาษาท่าแบ่งออกได้ดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ ภาษาท่าใช้แทนคำพูดค่ะ เช่น ตัวฉัน ตัวเธอ ตัวท่าน ปฏิเสธ ท่าเรียก ท่าไปค่ะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์นะคะ ยังสามารถบอกอิริยาบถหรือกริยาอาการ เช่น ท่ายืน ท่าเดิน ท่านั่ง และสุดท้ายนะคะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ใช้ในการแสดงอารมณ์ความรู้สึก เช่น ดีใจ เสียใจ โกรธ โศกเศร้าค่ะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ของนักเรียนที่จะต้องเรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนี้นะคะ มีสองท่าด้วยกันค่ะ คือท่ากีดกัน และท่าสอนศิลป์ค่ะ เราจะปฏิบัติทั้งตัวนางและตัวพระค่ะ ไปดูท่าแรกกันเลยนะคะ ท่ากีดกันค่ะ ความหมายคือ กั้นไว้ ไม่ให้ไป ภาพแรกจะเป็นท่ากีดกันของตัวนางค่ะ ภาพต่อไปเป็นท่ากีดกันของตัวพระค่ะ ลักษณะการใช้เท้าจะไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ แต่ลักษณะการใช้มือจะคล้ายกันค่ะ ไปดูท่ากีดกันของตัวนางนะคะ ก้าวเท้าขวามาข้างหน้า หรือเรียกว่าก้าวหน้า เปิดส้นเท้าหลังเล็กน้อย มือขวาตั้งวงระดับชายพก หรือวงล่าง ส่วนมือซ้ายตั้งวงเหยียดแขนตึงค่ะ ลักษณะของคอและไหล่ เราจะใช้ท่ารักคอมาช่วยนะคะ ก็คือท่าที่เราเรียนไปในนาฏยศัพท์ท่ารักคอนั่นเองค่ะ เราจะกดไหล่ซ้ายและเอียงหัวไปทางขวานะคะ จากนั้นค่ะ เราจะทิ้งน้ำหนักตัวไปด้านหลัง แต่ก็ไม่ยืนเต็มเท้านะคะ แล้วย้ายมือขวาค่ะ ที่ตั้งวงล่างนะคะ เหยียดแขนตึงเหมือนมือซ้ายค่ะ ลักษณะตามภาพนะคะ ไปดูตัวอย่างท่ารำกันค่ะ ช่วงฝึกปฏิบัติท่ารำกับครูตูน ท่ากีดกัน เห็นไหมคะ ก้าวขวาไปข้างหน้า ครั้งนะคะ ก้าวขวาไปข้างหน้า มือขวาตั้งวงล่าง แล้วย้ายกลับไปเหยียดแขนตึงค่ะ อีกครั้งนะคะ ก้าวขวา กีด กัน ย้ายเฉพาะแขนขวาเห็นไหมคะ เด็กๆลองฝึกปฏิบัติกันนะคะ นี่ท่ากีดกันตัวนางค่ะ ต่อไปนะคะ ท่ากีดกันของตัวพระค่ะ ลักษณะการก้าวเท้าจะก้าวไปด้านข้างค่ะ ทิ้งน้ำหนักตัวไปที่เท้าซ้ายที่ก้าวไปด้านข้างนะคะ แขนลักษณะแขนคล้ายกันค่ะ แต่ของตัวพระมือขวานะคะ จะตั้งวงอยู่ระดับอกด้านข้าง ส่วนมือซ้ายนะคะ จะตั้งวงแขนเหยียดแขนตึง ในภาพมือจะขาดไปนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทิ้งน้ำหนักตัวมาที่ด้านหลัง เท้าอยู่ในลักษณะเดิม แต่แค่ถ่ายน้ำหนักหน้าหลังเท่านั้นค่ะ แล้วย้ายมือขวานะคะ มาเหยียดแขนตึง เช่นเดียวกับมือซ้ายค่ะ ลักษณะตามภาพแบบนี้เลยนะคะ ไปลองฝึกปฏิบัติกันค่ะ ท่ากีดกันตัวพระค่ะ ช่วงฝึกรำกับครูตูน นะคะ ตัวพระจะทิ้งน้ำหนักตัวไปที่ด้านข้างนะคะ อีกครั้งนะคะ ก้าวเท้าซ้ายไปด้านข้าง ทิ้งน้ำหนักตัวไปที่เท้าซ้ายนะคะ มือขวาจะอยู่ที่ข้างอกแล้วเปลี่ยนกลับมาแค่เหยียดแขนตึงมือตั้งวงค่ะ ครูจะทำให้ดูอีกครั้งนะคะ ท่ากีด กัน กั้นไว้ไม่ให้ไปค่ะ จริงๆ ถ้าเราปฏิบัติลักษณะท่ากีดกันกับตัวละครอีกตัวหนึ่งจะโยตัวมากกว่านี้ หรือว่าดูที่เราจะกั้นเขาอยู่ในระยะไหนค่ะ ก็จะโยตัวตามลักษณะของตัวละครที่เรากั้นไว้ค่ะ เด็กๆลองฝึกปฏิบัติดูนะคะ นี่ท่ากีดกันตัวพระค่ะ
ท่าต่อไปนะคะ ท่าศรศิลป์หรือความหมายคือยิงธนูค่ะ ภาพแรกจะเป็นท่าศรศิลป์ของตัวนาง ภาพที่สองจะเป็นท่าศรศิลป์ของตัวพระ ลักษณะมือและแขนจะใกล้เคียงกัน แต่เท้าจะแตกต่างกันนะคะ ไปดูกันที่ท่าศรศิลป์ของตัวนางกันค่ะ ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า เท้าซ้ายเปิดส้นเท้าหลังเล็กน้อย มือทั้งสองอยู่ระดับอก มือขวาจีบคว่ำ มือซ้ายตั้งวง ศีรษะเอียงไปทางซ้าย จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆกระดกเท้าซ้ายขึ้น เท้าที่เราเปิดส้นเท้าหลังไว้ในตอนแรกอะค่ะ มือขวาดึงขึ้นเป็นจีบระดับศีรษะงอแขน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าจีบปกข้าง แขนซ้ายเหยียดตึง มือตั้งวงระดับไหล่ ช่วงฝึกปฏิบัติท่ารำกับครูตูน ท่าสอนศิลป์ตัวนางค่ะ ลองฝึกปฏิบัติดูนะคะ เดี๋ยวครูตูนจะหมุนให้ดูนะคะ ว่ากระดกหลังคือเป็นลักษณะแบบนี้ แต่เด็กไม่ต้องหมุนนะคะ ตั้งท่าแล้วนิ่งได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ลักษณะของการจีบคว่ำเหมือนเราหยิบลูกศรนะคะ หยิบลูกศร จากนั้นเหนี่ยวลูกศรแล้วยิงค่ะ มือที่เราจีบคว่ำอยู่ก็จะดึงขึ้นไปเป็นจีบปกข้างนะคะ ส่วนมือที่เราตั้งวงอยู่ก็จะเหยียดแขนตึงแล้วเฉียงไปด้านข้างนะคะ ลักษณะของขาคือกระดกหลังค่ะ สอนศิลป์ตัวพระ ลักษณะการก้าวเท้าและลักษณะของมือจะเหมือนของตัวนางเลยนะคะ ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า เท้าซ้ายเปิดส้นเท้าหลังเล็กน้อย มือทั้งสองอยู่ระดับอก มือขวาจีบคว่ำ มือซ้ายตั้งวงงอแขนทั้งสองข้าง ศีรษะเอียงไปทางซ้ายค่ะ จากนั้นนะคะ ลักษณะมือขวาจะดึงจีบขึ้นไปเป็นจีบปกข้าง ส่วนมือซ้ายจะเหยียดแขนตึงตั้งวงระดับไหล่ เท้านะคะ จากที่ เท้าซ้ายเราอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ ให้เด็กๆยกเท้าขึ้นมาด้านข้างนะคะ กันเข่าออกไป ตามลักษณะภาพเลยค่ะ ช่วงฝึกปฏิบัติท่ารำกับครูตูน ท่าสอนศิลป์ตัวพระค่ะ ลักษณะจะเหมือนตัวนางเลยนะคะ ก้าวไขว้ไปข้างหน้า จากนั้นยกแล้วกันเข่าออกแบบนี้ค่ะ นะคะ เด็กๆลองฝึกปฏิบัติมือก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยฝึกปฏิบัติเท้าตามค่ะ หรือจะฝึกปฏิบัติเท้าให้ได้ก่อน รู้จักทรงการทรงตัว ยืนให้อยู่นะคะ แล้วปฏิบัติมือตามค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราเรียนภาษาท่ากันไปสองท่า แต่ว่ากระจายมาก็จะเป็นสี่ท่า เพราะว่าแยกเป็นตัวนางและตัวพระนะคะ ให้เด็กๆลองฝึกปฏิบัติดู ซ้ำๆ ทำบ่อยๆ และเด็กๆจะทำได้คล่องมือคล่องเท้ามากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาทบทวนกันหน่อยนะคะ เด็กๆเห็นภาพที่ขึ้นมาบนหน้าจอนี้ไหมคะ ครูอยากถามว่าท่านี้เป็นภาษาท่าท่าอะไรคะ ใครตอบว่าท่าสอนศิลป์ยิงธนูถูกต้องค่ะ แต่เป็นท่าสอนศิลป์ยิงธนูของตัวพระค่ะ ภาพนี้ล่ะคะ เป็นภาษาท่าท่าอะไรคะ ก้าวไขว้แบบนี้ กีดกันค่ะ กั้นไว้ไม่ให้ไป เป็นท่ากีดกันของตัวนาง ใครตอบถูกบ้างคะ สองคะแนนแล้วนะคะ ภาพต่อไปค่ะ ท่านี้เป็นภาษาท่าท่าอะไรคะ กระดกหลังแบบนี้ เป็นท่าสอนศิลป์ยิงธนูตัวนางค่ะ ภาพสุดท้ายค่ะ ก้าวเท้าแบบนี้กางแขนแบบนี้ เด็กๆคิดว่าภาษาท่านี้เป็นท่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ท่ากีดกันกั้นไว้ไม่ให้ไปของตัวพระค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ใครตอบถูกทุกข้อคะ คุณครูขอตบมือให้เลยค่ะ วันนี้นะคะเรียนรำกับครูตูนในเรื่องของภาษาท่าทางนาฏศิลป์ ไม่ว่าจะเป็นท่าสอนศิลป์ยิงธนู หรือว่าท่ากีดกัน จะมีความยากง่ายของแต่ละท่า เด็กๆต้องลองฝึกปฏิบัติดูนะคะ ใช้นาฏยศัพท์ที่เราเรียนไปมาผสมผสานกับมือกับเท้า ให้ท่านั้นมีความหมาย เด็กๆใช้เวลาว่างในการฝึกรำบ่อยๆนะคะ จะได้รำเก่ง รำสวย แล้วก็อย่าลืมจำความหมายของภาษาท่าแต่ละท่าด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เราก็เรียนจบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับภาษาท่าทางนาฏศิลป์มีทั้งหมดสองท่า วันนี้คุณครูไม่มีการบ้านให้นักเรียนทำนะคะ แต่ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติภาษาท่าทั้งสองท่าให้ถูกต้องแล้วก็สวยงามด้วย วันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ